สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดเส้นก๋วยจั๊บญวนสู่เบิ่งนะจ้า เป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปเบิ่ง ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มแรกกับแป้งข้าวเจ้าเนาะจ้า สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันจ้า แป้งมันสำปะหลังนะจ้า สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ จากก็คนแป้งสองอย่างผสมกันเลยจ้า นี่ก็คือน้ำร้อนนะจ้าที่เราต้องไปใส่นะจ้า ต้องร้อนแบบนี้ได้เด้อจ้าเพื่อนๆ ใส่น้ำร้อนลงไปจ้า ทีละหน่อยนะจ้า ค่อยๆคนผสมไปเรื่อยๆจ้า แล้วก็ใส่มือนวดแป้งลองเบิ่งนะจ้า ขออนุญาตใส่มือนะจ้า มือก็ล้างทำความสะอาดแล้วล่ะจ้า แต่ที่แน่ๆร้อนคักจ้า ก็เติมน้ำร้อนลงอีกนะจ้า เพราะว่าแป้งของเราใส่ยังบ่ได้นะจ้า น้ำร้อนของเราต้องตั้งเตาแก๊สไว้ตลอดเด้อจ้า น้ำต้องร้อนตลอดเด้อจ้า แล้วก็ใส่มือนวดเลยค่ะ นวดอยู่ตอนนี้ก็คือร้อนคักเด้อจ้า ห้ามใส่น้ำเย็นเด็ดขาดเด้อจ้า ถ้าใส่น้ำเย็นแป้งเราจะบ่สุกเด้อจ้า แม่พลอยใส่น้ำร้อนทั้งหมดนะจ้า สี่ร้อย มิลลิลิตร เด้อจ้า ต่อแป้งห้าร้อยกรัมนะจ้า แป้งสองอย่างห้าร้อยกรัมจ้า แล้วก็นวดเด้อจ้า นวดจนกว่าแป้งเราจะใช้ได้พู้นล่ะจ้า ตอนนี้ร้อนแรงจ้ะ ขออนุญาตใช้ อั่น ผ้ามาปูเนาะจ้ะ เอาลงหม้องที่นวดแป้งเลยจ้ะ เพราะว่าร้อนคักเนาะจ้ะ จะนวดแบบนี้ล่ะจ้าไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ จนกว่าแป้งเราจะใช้ได้เนาะจ้ะ ถ้าเกิดเหนียวไปนะจ้ะ หรือว่าแป้งติดมือเนาะจ้ะ เราก็สามารถเติมแป้งได้เนาะจ้ะ เอาแป้งมาใส่ระหว่างเรานวดเนาะจ้ะ แป้งจะได้บ่ติดมือเนาะจ้ะ ถ้าแป้งเหนียวถือว่าดีเลยค่ะ โอเคนะจ้ะ ถือว่าแป้งเราสุกนะจ้ะ แม่พลอยจะใส่แป้งมานวดเพื่อบ่ให้แป้งติดมือ เพื่อบ่ให้ติดไอ้แนวนวดของเราเนาะจ้ะ ผ้าปูโต๊ะของเราเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ทยอยใส่แป้งไป ถ้าเกิดแป้งติดมือเราเนาะจ้ะ ใส่แป้งที่เรา อั่น เหลือไว้ ใส่แป้งข้าวเจ้าก็ได้เนาะจ้ะ หรือว่าแป้ง แป้งมันก็ได้เนาะจ้ะ ที่เรามีอยู่เนาะจ้ะ ผ่านไปห้านาทีแล้วจ้า แป้งเราก็ใช้ได้แล้วเนาะจ้า แม่พลอยก็จะมาตัดเนาะจ้ะ ตัดส่ำประมาณที่เรากลิ้งได้เทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วแม่พลอยก็จะใส่ไอ้กะละมังเราไว้เนาะจ้ะ ใส่ผ้าขาวปิดไว้เนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้เขาโดนลมเนาะจ้ะ ถ้าเกิดถูกลมแล้วแป้งเราก็จะแห้งเนาะจ้ะ เอาแป้งมาทาทาจักหน่อยเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้แป้งติดไอ้ผ้าปูของเราเนาะจ้ะ สังเกตเด้อจ้า ถ้าเกิดแป้งเราใช้ได้ก็จะออกเหนียวประมาณนี้อะจ้ะ แป้งสุกก็คือแป้งเหนียวเนาะจ้ะ นี่จ้ะพระเอกของเราจ้า ขวดเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า แม่พลอยใส่ขวดเนาะจ้ะ ขวดแก้วเนาะจ้ะ กลิ้งไปเลยตามชอบจ้า มักหนาส่ำใดก็จัดไป มักบางส่ำใดก็จัดไปเลยค่ะ เอาที่ถนัดเลยจ้ะ ถนัดแบบใดก็จัดไปเลยค่ะ สังเกตเบิ่งแป้งเราสุกนะจ้ะ เวลาเราไอ้นวดแป้งหรือเขาเอิ้นอิหยังล่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็จะออกง่ายเด้อจ้ะ ส่ำนี้แม่พลอยก็ว่าพอแล้วนะจ้ะ ความบางความหนาของเขานะจ้ะ แม่พลอยก็จะเอาแป้งมาทาทาจักหน่อยนะจ้ะ ใส่มีดหั่นนะจ้ะ นี่ก็คือใส่แป้งทาแล้วนะจ๊ะ เพื่อแม่พลอยก็จะพับเข้าแบบนี้นะจ๊ะ พับครึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดหั่นลายยาวนะจ๊ะ มีดของเรามันก็สั้นกว่านะจ๊ะ สั้นกว่าแป้งนะจ๊ะ แม่พลอยจะมาหั่นเลยค่ะ ตามชอบเด้อจ้ะเพื่อนๆ มักแบบใดก็จัดไปโลดจ้ะ อันที่สำคัญเวลาเรานวดแป้งนะจ๊ะ น้ำร้อนเด้อจ้า ร้อนที่สุดเลยจ้ะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งนะจ๊ะ ผงแป้งของเรานะจ๊ะมาคลุก เป็นหยังคือคลุก เพราะว่าบ่ให้ บ่ให้แป้งเราติดกันนะจ๊ะ หรือจะหั่นอีกแบบวิธีหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ หั่นแบบบ่ต้องพับนะจ๊ะ พอดีกับมีดนะจ๊ะ เส้นนี้จะเหนียวนุ่มเด้อจ้าเพื่อนๆ แล้วก็บ่ยุ่งยากเด้อจ้า ถ้าเฮ็ดถูกวิธีนะจ้า ง่ายๆจ้า ที่สำคัญต้องน้ำร้อนเท่านั้นเด้อจ้าเพื่อนๆ ย้ำว่าน้ำร้อนเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ เส้นก๋วยจั๊บของแม่พลอยก็เสร็จแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆเลยจ้าที่รับชม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเพื่อนๆ เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า